ติ๊กต็อก ผมกำลังจะไปหย่อนบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ทำกันมานานแล้วครับเป็นร้อยปีแล้ว ในระบบสหกรณ์นี่เขาเลือกตั้งกันมานาน คนกรุงเทพก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลือกตั้งกันมานานแล้วครับ ประธานสุขาภิบาลกรรมการสุขาภิบาลนายกเทศมนตรีเขาก็เลือกตั้งมานานแล้ว เป็นผู้ครองรัฐท้องถิ่น เป็นผู้บริหารหมายเลขหนึ่งท้องถิ่น สภานักเรียนเขาก็มีครับสภานักศึกษาเขาก็มีทำเป็นตื่นเต้นกันไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยไม่มีทางชนะระบบอำนาจราชการได้ ก็คือว่าพวกเราไม่ใช้อำนาจพลเมืองซึ่งรัฐธรรมนูญให้เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ผมเอาข่าวคราวที่ศาลปกครองมาเล่าให้ฟังว่านายวรพจน์วิศรุพิษซึ่งเป็นเพื่อนเรียนธรรมศาสตร์กับผม ผมโทรศัพท์ไปขอพบ เพราะจะเอาสำเนาการร้องเรียนการทุจริตของผู้พิพากษาในศาลปกครองที่เขาเป็นรองประธานอยู่ แกไม่ลงมาพบแถมแกโทรมาด่าอีกสั่งยามจะมาจับผมอีกข้อหาก่อความวุ่นวายในศาล ซึ่งมันไม่เกี่ยวเลยครับผมทำถูกต้องตามขั้นตอนราชการทุกอย่าง คนไทยไม่โกรธอะไรไม่เข้าใจดีไม่ดีมาด่าผมเสียอีกครับหาว่าไปก่อความวุ่นวายจริง แต่อย่าไปชื่นชมลุงบางคนที่ไปชกปาก นายศรีสุวรรณจันยาซึ่งใช้อำนาจพลเมืองตามรัฐธรรมนูญเขาจะใช้บ่อยครั้งใช้มากครั้งก็เรื่องของเขาแต่ปรากฏว่าไอ้พวกเชียร์ ชอบอกชอบใจให้เป็น the hero ชื่นชมลุงศักดิ์เตะชายโครงศรีสุวรรณ อย่าลืมนะชื่นชมกันแบบนี้วันหลังเขาก็ชกปากพิธาได้นะถ้าได้เสียงข้างมากจะว่าอะไรเขาล่ะเขาอาจจะไปชกอุ๊งอิ๊งก็ได้ เราไม่เคยคิดสนองกลับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น หลังการเลือกตั้งนี้ ชูวิทย์ ก็ไปด่าแม่สันทนาในเขตวังปารุสกวัน ท้าต่อยท้าตี คนไทยก็บอกนั่นแหละ the hero เป็นเรื่องที่น่ายกย่องชมเชยมันผิดทั้งนั้นแหละครับ คนไทยต้องไปจี้จับผบ.ตร.ว่าทำไมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่จับหัวหน้ากบฏชาติโทษประหารชีวิตไปขึ้นศาลห้ามประกันตัวชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอพูดอย่างนี้ด่าผมอีกครับท่านที่เคารพว่าแกพานพาโลแล้วนายหมวดเอกมณฑล ชาติสุวรรณ